โอเคครับผม สวัสดีครับ อ่ารีวิวครับผม Honda แอล เอส นะครับ แอล เอส ปี สามสิบแปด นะครับ เอกสารครบโอนภาษีขาดเกินนะครับผม อ่านี่นะ รถ สตาร์ทติดขับได้นะครับผม ชุดสีก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ตามสภาพเลยนะครับล้อแม็กแท้ติดรถนะครับ ทูทีเป็นแยกถังนะครับผมอ่าคันนี้ใส่เสื้อเป็น อี สิบเอ็ด มานะครับ เป็นน่าจะเป็นเสื้อแดดนะครับ แล้วก็คาบูคาบูเบิกใหม่นะครับผม อ่า กล่อง แอล เอส แท้นะครับ อันนี้สติกเกอร์ผม ติดเองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเรือนไม้ไม่มีนะครับ มีแต่หน้ากากนะครับผม ไฟหน้าหลอดขาดครับ ตอนแรกมันติดอยู่ผมเบิ้ลไปหลอดขาดเลย หลอดน่าจะเก่าแล้ว โอเคนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ